มือชิดลูก อมก้มพุ่งไป นั่งลูกนั่ง แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง คนนี้เกิดปีลิงใช่ไหมเนี่ย ว้ายห้าเก้าใช่ไหมลูก ห้าเก้าปีลิง จิ๊ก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  ชอบปีนต้นไม้ เอาแขนบนหูแขนบนหู ขาชิดโอมก้มเตะเบาๆลูก โอเค จับจับจับอย่างงอยจับแล้วให้แน่นเลยลูกอย่าไปทิ้งตัว
สามแล้ว
อ่าได้สามเหลืออะไรลูก ห้าลบสามอ่าแขนเท้าให้อยู่ให้ถูกที่นะลูก
เหลืออีกสอง เหลือสอง
ไม่งั้นได้นับหนึ่งใหม่นะไม่ได้เล่นนะ มือซ้อนลูก โอเค เบาๆ ได้สี่แล้วนะตั้งใจนะเหลืออีกหนึ่งครั้งเอง นะครับถ้าถ้าถ้าทำผิดทำใหม่เลยนะ ขาชิดเบาๆโอ้ก้มไปไปขาเบาๆลูก อ่า โอ้เยี่ยมมาก อ่าได้สี่เหลือเท่าไหร่ลูก
เอาไอ้เมื่อกี้หนูได้ห้าแล้วไม่ใช่เหรอ
ไปกลับไปกลับไปกลับหนึ่ง เมื่อกี้ได้สี่อยู่เลย อ่าพร้อม นั่งนั่งให้ถูกที่นั่งให้ถูกที่เท้าให้ถูกที่ ฮึบ มาให้หมดแรงเป่าลมด้วยสิไม่ให้เป่าลมเลย
มาแล้ว
โอ้ไม่มีฟองอากาศเลยเอาไหมแขนบนหู
หนูไม่เห็นอ่ะ
โอ้ ขาชิดนะลูกฮุบอมก้มไป โอเค ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนลูก แล้วไปยืนตรงนู้นยืนนะยืนนะ ขึ้นไป อยากเล่นสไลด์หรือยัง อยากเล่นหรือยังลูก
ในตึกก็ได้
อ่าอ่าได้นะอ่ายืนไม่นั่งยืน stand up เดินมาข้างหน้านิดนึงเดินมาอีก อ่ากระโดด แล้วก็ว่ายเข้าบันได ย่อกระโดดเลยลูก ฮึบแล้วก็เตะขามาบันไดเตะขามาบันไดเตะขามาบันไดเตะขามา เออเยี่ยมมาก โอ้ยเอามาเตะมือให้ไป ว้าขออีกครั้งหนึ่ง กระโดดมาอีกครั้งหนึ่งเร็ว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 อีกครั้งเดียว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 
เอาเรียนเสร็จนะ
ค่ะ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  กระโดดแล้วเตะขานะห้ามหยุด ถ้าถ้าหนูไม่เตะขาหนูจมเลย กระโดดไปข้างหน้าฮึบ เตะขาไป โอเคพอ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 ก่อนพอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่หนูจะขึ้นหนูจะขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวครูจะให้พักครูจะให้พัก
ไม่เอา หนูจะขึ้น
อ่าไม่หัวเราะไม่หัวเราะอ่ากางแขน
หนูจะขึ้นยัง
ขอขอประดาวนี่ขอประดาวตรงนี้จะไปโชว์โชว์ไปโชว์เพื่อนเพราะเพื่อนเพื่อนหลายคนทำไม่ได้หนูเก่งที่สุดเลยหนูไม่ต้องเรียนหนูทำได้เลยเอาไหมเอาไหม
ไม่เป็นไร
เอาเพื่อนต้องทุกคนเลยยังทำปลาดาวไม่ได้เลย
ไม่เป็นไร
เอาใหม่หนูไม่ต้องเตะไม่ต้องเตะ เอาใหม่เอาใหม่ถ้างั้นเรียนต่อนะ อยากเรียนต่อนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอลงก่อน
อ่ะอ่านั่ง
ขออยู่
ยืนไม่ได้ ปลาดาวกางแขนนะกางแขนไม่ต้องเตะขานะลูก อาจจะให้คุณแม่ถ่ายวีโอเลยครูจะนับหนึ่งถึงห้า
ช่วยหน่อยช่วยเขาหน่อย
ไม่ไม่พูดไม่พูดไม่พูดไม่มีเสียง เอาใหม่หัวเราะไม่หัวเราะตั้งใจ
โอ้ยทำอะไรล่ะ
กางแขนออกลูก นิ่งๆ
มันไม่ไหนข้อมือ
ไม่ต้องเตะขาไม่ต้องเตะขาลูก ยืดออกไว้ ทางขาอีก โอเคไม่ต้องเตะนะ กางขาออก
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้างั้นหนูไม่ได้กลับบ้านนะ
เดี๋ยวก่อน
หนูไม่ได้เล่นนะ หนูหนูต้องเตะขาไหมลูก กางขาลูกกางขาขาซ้ายขาขวาขาซ้าย ไม่ต้องเตะลูกไม่ต้องเตะ
เฮ้ยไม่ได้เตะ
ทำไมหนูขามันแกว่งไปแกว่งมาหรอ
มันแรงน้ำอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเอาใหม่ถ้างั้นไม่ได้ไม่ได้เล่นไม่ได้กลับเออ ไม่ได้เรียนด้วย อากางขาออก
ว้าย น้ำเข้าหู